เราสู้ข้างล่าง ขอบคุณน้องแดนเซอร์ด้วยกราบสวัสดีทุกท่านที่วัดโพธิ์ท่าเตียนด้วยนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ เห็นดึกแล้วไง เราหมดแต่เนิบอยู่ทีมสตาฟต้อมนิรันดร์มาดู เอียด้วยนะครับน่าจะทานหมดนะครับ เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยที่วิ่งลอกมาจากน้องโตโต้เนี่ยเหนื่อยไหม มากลูตรงนี้ให้มันเต็มหน่อยได้ไหมได้ขาวแหงเลยเก้าอี้ดูเนี่ย มาพักเลย อันนี้แอบลุ้นนะศิลปินมาถึงแล้วแต่มอง กวาดสายตาไปที่นั่งไม่มีคนของกูเลย แอบหวั่นใจเล็กๆและพระอาจารย์ที่นี่เขาไว้ใจเขาบอกว่าต้อมเป็นศิลปินต้อม ดีลงานมาขอให้ต้อมขึ้นเป็นคิวสุดท้ายได้ไหมลูกเพราะว่าต้อมเนี่ยมี FC มาเยอะถ้าต้อมขึ้นคนแรกเดี๋ยว FC ต้อมจะตามกลับไปกับต้อม ก็เลยอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วต้อมกับ FC อยู่บ้านใครบ้านมันนะไม่ได้ตามกลับไปบ้านเดียวกัน แต่วันนี้ขออภัยด้วยจริงๆถ้ามีงานเดียวไม่ตรงกันสองพี่น้องเนี่ย FC มาคอยตั้งแต่6 โมงเย็นแล้วเก้าอี้ข้างหน้าเนี่ยเต็มหมดแล้วล่ะแต่พอดีน้องโตโต้มีงานที่อะไรนะ ซอยรางน้ำ1 ทุ่มตรงถึง2 ทุ่ม ไอ้แล้วก็ดูในกาอีโต้ลงเวทีอย่างว่าอีโต้ลงเวที <laughs> สุดแล้วก็มาทันพอดีเป๊ะเลยได้ทันพอดีเมื่อกี้พบนักร้องสาวสวยนักร้องค่ายไป2 คนนักร้องคุณภาพแล้ววันนี้ต้องเป็นนักร้องชายที่ปิดท้ายช่วงงาน ไหนๆแล้วปิดท้ายแล้วเราก็ต้องให้เต็มที่ใช่ไหมวันนี้ใช่ไหม ถั่วต้มขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับคุณยายที่ลุกขึ้นมาสนุกด้วยกันด้านหน้านะฮะก็วันนี้พบกันจริงๆแล้วกรุงเทพมหานครเราเล่นสงกรานต์กันวันสุดท้ายตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมครับ15เนาะแล้วก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งแต่ที่วัดโพยังมีงานอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็เรามาสนุกปิดท้ายกันที่นี่กันแล้วกันครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมชาวไลฟ์สดสตรีมมิ่ง Facebook ด้วยนะครับที่ชม การแสดงคอนเสิร์ตด้านหน้าเวทีต้อมเองก็เป็นพี่ชายอย่างน้องโตโต้ที่พิธีกรได้กล่าวไว้แล้วก็เป็นพระเอกลิเกแล้วก็มีผลงาน ไม่ว่าจะรายการประกวดร้องเพลงต่างๆนะครับหรือว่าผลงาน รายการสัมภาษณ์ไม่ว่าจะเป็นเกลือวันเดอร์คุณแม่ไปพิมพ์ที่ YouTube เดี๋ยวจะเจอเลยต้อมกับโตโต้ผลงานจะขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะฮะ แบงค์เบิงก็วิ่งล่อนผ่านไปผ่านมายั่วน้ำลายนักร้อง อุ้ยมีมาประเดิมแล้ว